พีระมิดมหาสถาปัตยกรรมแห่งอียิปต์โบราณ เป็นสัญลักษณ์แห่งความลึกลับ และอัจฉริยภาพที่ยังคงตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา หนึ่งในคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ยุคใหม่ยังคงค้นหาคำตอบคือ อารยธรรมโบราณสร้างสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ขึ้นมาได้อย่างไร มหาพีระมิดแห่งกิซ่า โดยเฉพาะของฟาโรห์คูฟู สร้างขึ้นเมื่อเกือบ 4,500 ปีที่แล้ว ด้วยบล็อกหินปูนและหินแกรนิตกว่า 2,300,000 ก้อน แต่ละก้อนมีน้ำหนักหลายตัน ก่อตัวเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงใหญ่ที่สุดในโลกมานานกว่า 3,800 ปี การก่อสร้างต้องใช้แรงงานคนมหาศาล ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นแรงงานที่มีทักษะและค่าจ้าง ไม่ใช่ทาส ตามหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบ การลำเลียงหินเหล่านี้มาจากเหมืองหินที่อยู่ใกล้เคียงและไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งเชื่อว่าใช้เรือบรรทุกและระบบทางลาดขนาดใหญ่ เพื่อลากหินขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเครื่องมือพื้นฐานอย่างค้อนหิน ลิ่มทองแดงและเชือก พร้อมด้วยความรู้ด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และวิศวกรรมที่น่าทึ่งทำให้สามารถจัดวางหินแต่ละก้อนได้อย่างแม่นยำไร้ที่ติ แม้จะมีการศึกษาและทฤษฎีมากมาย แต่รายละเอียดที่แท้จริงของเทคนิคการก่อสร้างยังคงเป็นปริศนาที่รอการคลี่คลาย การถกเถียงเกี่ยวกับชนิดของทางลาดที่ใช้ หรือวิธีการยกหินขนาดมหึมาขึ้นสู่ยอดพีระมิดยังคงดำเนินต่อไป อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าวิธีการที่แท้จริงจะเป็นเช่นไร พีระมิดยังคงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมานะอดทน ปัญญาอันล้ำเลิศ และความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ในยุคโบราณ เป็นอนุสาวรีย์แห่งความสำเร็จที่สะท้อนถึงอัจฉริยภาพและความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดของอารยธรรมโบราณอย่างแท้จริง เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้เราตั้งคำถามถึงขีดจำกัดของมนุษย์อยู่เสมอ